นี่เดี๋ยวแยกเป็นห้าดอกกับเก้าดอกนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาไหว้เจ้าที่ด้วยกันนะครับ ห้าดอกนะครับใครถือห้าดอกเอ่ย ของน้องเกียงไกรไหว้ด้วยกันก็ได้ครับ แบ่งกันรอคุณพ่อคุณแม่ก่อนไหม จะได้ไหว้พร้อมกันเลย ห้าดอกนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือแล้วก็ถ้าเก้าดอกเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็ตอนไหว้ก็อธิษฐานเลยนะครับค้าขายดีๆนะครับยอดขายของปีใหม่ปีนี้ก็ได้สักสามล้านอะไร <laughs> ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลย อันนี้เดี๋ยวน้องจะไปซื้อของที่แมคโครไปขายด้วยนะ ขายของที่งานกาชาดที่เราไปเดินมันก่อนอะ ทำงานบริษัทด้วย ครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็พาไหว้เจ้าที่แนะนำการใช้ก็รอใบเสร็จก็เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้เรามีปล่อยกันทั้งหมดอยู่สามคันนะคันรถคอกเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายให้แวบหนึ่งนะครับคันนั้นก็จะเป็นของเซลล์ต้นนะรถนัดลูกค้าไว้ที่นี่แล้วก็คันนี้จะเป็นของเซลล์หนึ่งคันนู้นจะเป็นของพี่ตายเฮ้ยแต่น่าแปลกเฮ้ยเป็นสีเทาแลมโบทั้งหมดเลยนะ เออเออวันนี้ปล่อยสามคันสีเทาทั้งหมดเลย วันนี้วันนี้ปล่อยสามคันสีเทาหมดเลย <laughs> เพิ่งสังเกตอ่าโอเคครับใครจะถือกุญแจ อ่า มาน้องเกรียงไกรถือกุญแจน้องนุสลาถือสมุดรับประกันยืนแยกด้านซ้ายด้านขวานะครับ ของน้องเกรียงไกรน้องนุสลายืนฝั่งนี้ก็ได้ครับตรงนี้ครับ ของคุณพ่อคุณแม่ยืนฝั่งนี้ครับผม
มามา
ใครจะถือครับยืนตรงนี้
อนุ
อุ้ย ชุดงามแท้ โอเคครับเดี๋ยวขยับออกมาฝั่งนี้นิดนึงครับขยับออกนิดนึงโอเคครับนั่นแหละ เอาไปเอาหลานก่อนไปไหนล่ะ <laughs> อุ้ยตัวเล็กถ่ายรูปลูก วี คนสวย อ่าโอเคเดี๋ยวมองเดี๋ยวมองกล้องนะครับเดี๋ยวมองกล้องนะ ครับ แอบแอบอาย อ่าโอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับกดไลค์ครับผมแบบนี้ครับ โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะก็คันนี้นะของเซลล์ต้นเนี่ยคือมาตรฐานนะครับคือถ้ารถคอกแบบเนี้ย ห้าตันนะห้าตันได้เลยแล้วใส่แม็กแม็กลายเนี้ยสวยมากๆโอ้ ด้านหลังเป็น เป็นกระทะกระทะบรรทุก ยางเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเป็นลูกให้ลูกค้าก่อน นี่ สวยๆอีกแล้ว โอ้ย <laughs> ให้ถ่ายรูปก็ไม่ถ่าย อันนี้รวยๆเฮงๆนะครับ ยินดีด้วยครับ กับรถคันใหม่เดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถเลยกุญแจนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสี่ดอกเนาะครับ ก็เป็นกุญแจไขหนึ่งดอก แล้วก็กุญแจรีโมทอีกสองดอกนะครับ กดรีโมทให้พี่ตายหน่อย โอเคครับผมเข้าไปที่ตัวรถเลย เดี๋ยวพี่ตายไปรอถ่ายรูปให้ฝั่งนู้น อธิษฐานเลยครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรูปเอาออกเลยก็ได้ครับรูปเอาวางไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวที่เป็นพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นช่อเนี่ย ที่เป็นช่อเราก็วางไว้ด้านหน้าครับ ที่เป็นพวงก็เอาแขวนตรงนี้ได้เลยครับ นะเดี๋ยวไปไต่ถือพานให้ เอาวางไว้หน้าคอนโซลนะครับ ใช่ครับ ทั้งคู่เลย โอเค นี่เรียบร้อย แล้วทีนี้เรื่องอ่าการใช้งานเดี๋ยวพวกหน้าจอพวกอะไรนี่ เดี๋ยวให้พี่ต่ายทวนให้อีกรอบไหมครับ
ครับ
ได้เดี๋ยวพี่ต่ายมาพานั่นอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
เพราะวันนั้นก็ดูดูเฉยๆ <laughs> แต่ว่าตัวเกียร์นี่งงไหม ตัวเกียร์งงไหมครับหกเกียร์
งงอยู่นะไม่เคยขับหกเกียร์
อ๋ออ๋อโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งกันนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวกระจกไฟฟ้าอันนี้เคยใช้ไหมครับ กระจกไฟฟ้าเวลาที่จะปรับนะครับ เราให้หมุนหมุนซ้าย หรือว่าหมุนขวาก่อนนะ แล้วค่อยค่อยโยกเอาครับ
แล้วก็โยก
อันนี้ก็ล็อกประตูกดล็อกประตูนะครับ กระจกก็ขึ้นลง ตัวนี้ลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้เปิดฝาถัง
ครับ
ตัวฝาถังนะครับ มันเติมได้น้ำมันก็คือเติมดีเซลเติมได้ทุกอย่างเลยที่เป็นดีเซลนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on ให้พี่ต่ายแป๊บหนึ่ง ตัวตำแหน่งนะครับตำแหน่งตัวเนี้ยไอ้ถุงลมที่มันโชว์ขึ้นนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเอาไอ้ตัวคาร์ซีทของที่นั่งเด็กวางไว้ด้านหน้าเนี่ย เราสามารถกดปิดถุงลมได้ตรงนี้ ใช้กุญแจไขปิดแล้วไฟตัวนั้นมันก็จะขึ้น off ครับ แต่ว่าตัวนี้คือมันโชว์สถานะว่าถุงลมทำงานปกตินะครับ แล้วตัวตำแหน่งเกียร์ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ ตำแหน่งเกียร์นะครับถ้าหกเกียร์คือเราเข้าปกติเลยนะครับ ตามผังเลยหนึ่ง สอง ส สี่ ห้า หกก็คือปกติเลยคือปกติห้าเกียร์มันก็จะมาสุดแค่ห้าใช่ไหมหกมันก็เพิ่มมาแต่ว่าทีเนี้ยเวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้เราบีบอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
แล้วก็ดันมาด้านซ้ายสุด ครับแล้วก็ปัดขึ้นไปด้านบน ครับ พอมันเข้าเกียร์ถอยหลังสังเกตได้ง่ายคือมันดังตื้อๆแล้วก็กล้องมองหลังทำงาน แค่นั้นแหละนอกนั้นก็คือเข้าเหมือนเดิมเลย ลองดูก่อนไหม อันนั้นคือถอยหลัง ครับ เกียร์หนึ่งสองสามอะไรก็เข้าปกติเลยแต่ทีนี้ตัวนี้เวลาจะเชื่อมต่อหน้าจอนะครับคือมันสามารถทำได้สองอย่างก็คือแบบไร้สายก็คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทีนี้คือถ้าสมมุติว่าเราอยากแบบมีสายก็เสียบสายชาร์จแบตตรงนี้ครับเนี่ย
อ๋อครับ
เหมือนเราชาร์จแบตปกติ ครับ แต่ว่าถ้าจะมาบลูทูธก็ไปการตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็มาเลือกดูคือระบบต่างๆตรงนี้ครับมันจะมีเยอะมากเลยก็คือให้เราเลือกเอาว่าเราจะทำอะไรแต่นี่เราจะไปบลูทูธใช่ไหมเราก็แตะ แล้วก็มาสั่งเขาเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็ให้เขาค้นหาอุปกรณ์ แล้วก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของเราพอเจอก็สามารถจับคู่ได้เลย ตัวนี้ลองลองดูเลยก็ได้ ลองเปิดบลูทูธเครื่องของเราอะครับ เปิดบลูทูธแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเขาค้นหา อันนี้ของใครเอ่ย
นี่ค่ะ โกโก้
โคโค่
ค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยว หนึ่งรอบไอ้ตัวนี้มันอาจจะนั่นยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าพลาสติกพี่ตายไม่ได้แกะออก ครับก็จะตกลงตรงหน้าจอนะครับและทีนี้ก็ดูที่โทรศัพท์ด้วยนะครับว่ามันให้ขึ้นตกลงไหม แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็การเชื่อมต่อเสร็จสิ้น ครับแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ครับว่าบลูทูธเรียบร้อยเราก็สามารถฟังเพลงฟังอะไรจากตรงนี้ได้เลย ครับส่วนการสะท้อนหน้าจอถ้าเป็นตัว Android นี่ต้องเสียบสาย ครับ
อ๋อติดเลย อันนี้ที่อยากจะยืนที่รถพอยังไม่ติด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนะอ่ะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับยี่สิบเก้าบีบแต่สามครั้งขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆนะ ครับขอบคุณครับ